ท่านเปรียบดังคงคาไหลตรง
โอ้โห คนเยอะแยะเลย
ไหลลงตรงสาคร ขออำนาจพรนี้จงสำลิดผลต่อคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน
ไปไหนกันเนี่ย
ขอเจริญพร เออ
ขอให้เข้าแถวนะครับเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นะครับอย่าแย่งกันนะครับห้ามนะครับ
เดี๋ยวเชิญโยมได้กรวดน้ำนะครับเชิญเชิญโยมกรวดน้ำเลย
สักครู่นะครับ กรวดน้ำเสร็จทุกร้านเปิดได้เลยครับ
นี่ไงพี่ลุงพี่ลุง
นะครับขอให้กรวดน้ำเสร็จก่อนนะครับ
พี่ลุง ร้านร้านน้ำนี่ไง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
น้ำเขียวน้ำ ได้ เนี่ยเขาไปเอากันแล้วเดี๋ยว
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
โอ้ คน
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพี ติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
ทุกร้านนะครับ ท่านเปิดได้เลยนะครับแจกได้เลยครับ นะครับก็ประชาสัมพันธ์กันสักนิดนะครับสำหรับใส่ถุงอย่าพึ่งนะครับ นะครับขอให้ได้ทานกันก่อนนะครับจะได้ทั่วถึง นะครับใส่ถุงอย่าพึ่งนะครับ นะร้านค้านะครับเวลาท่านแจกท่านดูเลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะ อร่อยแค่คนเดียว นะครับ นะครับใส่ถุงอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่ง แม่ เป็น นะครับ นะครับร้านนี้นะครับเป็นผลไม้ดองนะครับผลไม้ นะครับก็ไม่มีไม่มีป้ายชื่อนะครับเราแจกนะครับแจกเหมือนกันนะครับไม่ได้จำหน่ายนะครับ นะครับขออนุญาตนะครับสำหรับถุงนะครับถุงหิ้วนะครับ นะครับอย่าพึ่งใส่ถุงนะครับ ขอให้ได้รับทานกันทั่วถึง นะครับรับรองอร่อยทุกร้านนะครับอร่อยทุกร้าน นะครับอย่าไปอร่อยคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ทุกท่าน นะครับ อย่าแย่งกันนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับไม่ต้องเบียดเสียดกันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนแล้วเราเกรงว่าฝนจะตก นะครับก็ ให้ทุกๆร้านนะครับได้เปิดแจก นะครับก็ต้องอนุโมทนาบุญนะครับสำหรับร้าน นะครับทุกร้าน นะครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ นะครับในการออกร้าน นะครับเทศกาลงานกฐิน ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่าน นะครับที่ท่าน ร่วมแรงร่วมใจ นะครับในการจัดงานแต่ละครั้งละครั้ง นะครับทุกท่านก็ ให้ความร่วมมือและก็ให้ความไว้วางใจกับวัดสุวรรณของเรา นะครับดังนั้นบางครั้ง นะครับคำพูดคำจาของคณะกรรมการ หรือว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์อาจจะไม่เข้าส่วนประสาทนะครับหรือว่าเป็นที่ไม่พอใจ ก็ต้องประทานอภัยนะครับเพราะทุกอย่างมันต้องอยู่ในกฎระเบียบ
มโหระทึกนะครับมโหระทึกที่งานมาแห่กฐินน่ะ ตอนนี้ขอหยุดก่อนนะครับ ขอให้ท่านหยุดก่อนเพราะเราจะต้องใช้เสียงตอนนี้นะครับ
ขออนุญาตเปิดทางให้พระคุณเจ้าท่านเดินด้วยนะครับ
เออแหมถึงประกาศพูดก็เชื่อความเป็นมีจริง
เปิดทางให้พระคุณเจ้าเดิน
เอากันต่อไป
พระยังไม่ได้ฉัน
เพราะเราต้องใช้เสียงครับ
ยังไม่ได้ฉันเดี๋ยวพระ
เออลงก่อนลงก่อน
ลงมาแล้ว
แต่ช่วยเปิดทางให้พระคุณเจ้าด้วยครับช่วยเปิดทางด้วยนะครับ
เออขอบคุณขอบใจ
เปิดครับ
เพราะเราจะต้องใช้เสียงให้ชาวบ้านพูดง่ายๆให้ชาวบ้านเขารู้อะไรอะไรกันอีกเยอะนะครับประกาศรายนามเขาบ้างอะไรบ้างมันก็ต้องประกาศให้เขา เดี๋ยวเวลาถึงเวลาแห่ เอาให้เต็มที่เลย ไม่ว่ากันนะครับ
ทางด้านร้านข้างล่างอย่าใช้เสียงก็ใช้ได้นะครับ
ขอบคุณขอบใจนะครับ
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณปอยคุณตูนทองสะอาดนะครับ ร่วมบุญมาสี่ร้อยบาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณธีรพัฒน์คุณสำเนียงทองสะอาดกฐินหนึ่งกอง สามพันบาท คุณสายันคุณฉลองจิตอาสาและครอบครัวสองร้อยบาทคุณณรงค์คุณสุภราและครอบครัวห้าร้อยบาท
จัดครับ ร้านนี้ร้าน แอร์แอร์แอร์ร้านนี้ร้าน
อ้าวใครที่มีพุ่มมานะครับมีพุ่มมีอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวไปแห่พร้อมกันนะครับ
ร้านนี้ร้านร้านนี้ร้านแอร์
เดี๋ยวไปแห่พ ร้อมกันเลย นะ ท่านอุ้มท่านมาท่านเอาไปแห่รอบอุโบสถพร้อมๆกันนะครับ นะ เดี๋ยวว่าเขาแห่องค์กฐินด้วยแล้วก็จะแห่พร้อมๆกัน เอาเอาที่ที่ไก่ว่าไป
นะครับก็ทุกๆร้านนะครับท่านก็สามารถ นะครับตักแจกได้เลยนะครับตักแจกได้เลย นะครับเพราะว่า เราเกรงว่าถ้าใช้เวลารอ นะครับฝนก็อาจจะตกได้นะครับ นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ ร้านค้านะครับที่มาออกร้านทุกๆร้าน นะครับก็ถือว่าวันนี้เราได้มาร่วมบุญใหญ่กัน นะครับก็เป็นอานิสงส์